สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เจอกันในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยโค้งสุดท้าย แนวทางเลขเด่นตารางนะครับ มัดรวม3นอยนะครับพี่ๆก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ เมื่อวานนะครับให้เด่น 4 กับ 1 นะครับพี่ๆ4 กับ 1 นะครับฮานอยพิเศษนะครับ 718 กับ 68 นะครับ ในรอบแรกของเรา ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่ 18 นะครับ มาสายรูดเนาะ สายเจาะไม่มานะครับพี่ๆรอบปกตินะครับ 296 กับ 22 นะครับ ของเราในตัวเจาะไม่มานะครับ แต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเข้าไปที่ 96 นะครับ ผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีบางท่านที่จับวินเลขตารางด้วยนะครับ ฮานอย VIP นะครับ 436 กับ 38 นะครับ อันนี้ของเราไม่มานะครับพี่ๆนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มาแค่สายรูดรอบเดียว แล้วก็เลขตาราง1รอบนะครับ หลุดไป1รอบเนาะก็ ขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม พี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบนะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆวันนี้ เดี๋ยวนะครับ วันนี้เลข ตารางของเรานะครับ ก็จะมีที่เลข 5 เลข 1 เลข 7 เลข 3 เลข 9 นะครับ 7 3 1 5 9 แล้วก็ เลข 2 นะครับพี่ๆวันนี้สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข 7 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่ เลข 5 นะครับวันนี้ 71 73 72 79 51 52 53 59 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 5 7 9 7 5 3 นะครับผม 5 7 9 7 5 3 เนาะ ท่านใดที่ไม่ชอบผมประกบคู่ให้นะครับ สามารถจับเลขวินที่ตารางได้เลยเนาะเด่นก็ให้ไปที่ 5 กับ 7 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องสลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้มาทั้งในเลขเด่นตารางนะครับ สายจับวินแล้วก็สายวิ่งสายรูดสายเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ แนวทางวันนี้สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ